บริการทำความสะอาดในที่สูง เจ้าหน้าที่ต้องสวมชุดปฏิบัติงานทำความสะอาดในที่สูงอย่างรัดกุม และตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนเริ่มงานทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ และผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง เจ้าหน้าที่ของ N A P Service จะได้รับการอบรมการปฏิบัติงานในพื้นที่สูง หลักสูตรจากไอราตา เจ้าหน้าที่จะทำการขึ้นไปยังจุดที่ต้องการตัดแต่งต้นไม้ และเริ่มการใช้เครื่องมือตัดแต่งกิ่งไม้ ให้ได้ลักษณะที่เหมาะสมกับต้นไม้นั้น รวมไปถึงทำความสะอาดหลอดไฟ โคมไฟ ชั้นวางของที่มีขนาดสูง หรือจุดที่เข้าถึงยากที่สุดของบ้าน ไม่สามารถทำความสะอาดได้ทั่วไป N A P Service สามารถช่วยทำความสะอาดพื้นที่เหล่านี้ให้คุณได้